สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูบ้านสไตล์รีสอร์ทบนที่ดิน1ไร่ครึ่ง ที่ตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เสนอขายในราคาที่ถูกมากๆค่ะ เพียงตารางวาละ 9,457 บาท ได้แถมบ้านไปฟรีๆเลยค่ะ ซึ่งที่ดินเปล่าในย่านนี้นะคะ ถ้าติดถนนราคาประมาณตารางวาละ 20,000 ถ้าติดในซอยตารางวาละ 13,000 บาทขึ้นไปค่ะ ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่1ไร่2งาน8ตารางวา เป็นที่ดินแปลงมุมติดถนนสัญจรทั้งสองด้าน ทำเลใกล้เมือง เดินทางสะดวก และใกล้สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังต่างๆ มากมาย เหมาะสำหรับทำบ้านพัก บ้านพูลวิลล่า บ้านตากอากาศ หรือจะทำเป็นร้านอาหาร คาเฟ่ รีสอร์ท โฮมสเตย์ขนาดเล็กก็ได้ค่ะ เป็นบ้านปูนชั้นเดียว ยกพื้นเล็กน้อย ระเบียงภายนอกโดนฝนก็จะมีผุไปบ้างแล้วค่ะ แต่ภายในบ้านยังคงมีสภาพดี เจ้าของเป็นเจ้าของธุรกิจรีสอร์ทอยู่ต่างจังหวัด หลังนี้ทำไว้เป็นบ้านพักตากอากาศ นานๆจะมาพักทีนึงค่ะ เนื่องจากไม่มีเวลามาดูแลแล้ว จึงตัดขายในราคาถูกมากๆ ถูกกว่าราคาที่ดินเปล่าเกินครึ่ง จึงเท่ากับได้แถมบ้านไปฟรีๆ ราคานี้จึงงดต่อรองแล้วค่ะ อายุบ้านประมาณ 10 กว่าปี พื้นที่ใช้สอยรวมประมาณ 120 ตารางเมตร มีทั้งหมด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ นี่จะเป็นห้องนอนห้องแรกค่ะ ห้องนอนจะอยู่ทิศตะวันออกสำหรับห้องนี้จะมีเครื่องปรับอากาศและเฟอร์นิเจอร์บางส่วน และมีห้องน้ำส่วนตัวภายในห้องนี้ด้วยค่ะ ซึ่งห้องน้ำก็จะมีขนาดกว้างๆ เป็นห้องน้ำที่แยกส่วนเปียกส่วนแห้ง และติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ จะเห็นว่าบ้านหลังนี้นะคะ เลือกใช้วัสดุอย่างดีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้อง หรือพื้นห้องต่างๆ ก็ใช้แบบของดี โครงสร้างดี แข็งแรง อาจจะดูมีฝุ่นเก่าไปบ้าง แต่มาทำใหม่ก็คุ้มค่า คุ้มราคาแน่นอนค่ะสำหรับห้องนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่2 ซึ่งอยู่ทิศตะวันออกเช่นกันค่ะ ห้องนี้จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้บางส่วน แต่ไม่มีเครื่องปรับอากาศนะคะ หลังคาไม่รั่ว แต่บางจุดอาจจะมีรอยซึมเล็กน้อย ซึ่งสามารถแก้ไขได้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวม1ห้องขนาดกว้างเลยนะคะ ก็จะแยกส่วนเปียกส่วนแห้งแล้วเช่นกัน ห้องนี้ยังไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะสำหรับโซนนี้ก็จะเป็นมุมห้องรับแขก มุมนั่งดูทีวีค่ะ ซึ่งอยู่ติดกับเฉลียงนอกบ้าน บานประตูกว้างๆทำให้ลมพัดผ่านได้ดีค่ะ และโซนนี้ก็ยังติดกับห้องครัวขนาดใหญ่ และสามารถตั้งวางโต๊ะรับประทานอาหารในโซนนี้ได้ ห้องครัวขนาดกว้างๆ พร้อมเคาน์เตอร์และซิงค์ล้างจาน ส่วนเฉลียงหลังบ้านมีพื้นที่กว้างเลยค่ะ มองเห็นวิวสวนด้วย สำหรับพื้นเฉลียงไม้ผุไปหมดแล้วนะคะ เราอาจจะเปลี่ยนเป็นไม้เทียม หรือไม้ที่ใช้สำหรับสระว่ายน้ำก็จะมีความสวยงามทนทานมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับที่ต้องซ่อมแซมก็จะมีเพียงพื้นเฉลียงทั้งหน้าบ้านและหลังบ้าน ส่วนตัวบ้านเพียงแค่เก็บรายละเอียดต่างๆ ทำสีทำความสะอาด และตกแต่งใหม่ในแบบที่เราต้องการ ก็จะได้บ้านสวยๆกลับคืนมาแล้วค่ะ ซึ่งมูลค่าถ้าเราก่อสร้างในช่วงนี้นะคะ หลังนี้ก็ประมาณเกือบ 2 ล้านแล้วค่ะ และยิ่งถ้ารวมมูลค่าที่ดินจริงๆที่ซื้อขายกันนะคะ ในโซนนี้อย่างน้อยก็ต้องมี 10 ล้านค่ะ แต่ตอนนี้ท่านสามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่าราคาที่ดินเปล่านะคะ เฉลี่ยเพียงตารางวาละ 9,400 กว่าบาทเท่านั้น จึงเท่ากับได้บ้านแถมไปฟรีๆนะคะ ซึ่งราคานี้ท่านคุ้มแน่นอน สามารถตรวจเช็คราคาเทียบเคียงกันก่อนที่จะนัดชมดูบ้านได้ค่ะ และยังมีโรงเรือนขนาดใหญ่ให้หนึ่งหลังอยู่ด้านท้ายของที่ดินค่ะ ภายในบริเวณก็จะมีต้นไม้ขนาดใหญ่ ซึ่งมีอายุมากแล้วนะคะ มีต้นมะขามประมาณ 3-4 ต้น ต้นกระท้อน และโซนหลังบ้านก็จะมีต้นมะม่วง และต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาร่มรื่นตลอดทั้งวันค่ะ ซึ่งพื้นที่กว้างๆแบบนี้นะคะ จึงเหมาะสำหรับที่จะทำเป็นบ้านพักตากอากาศ บ้านพูลวิลล่า โฮมสเตย์ รีสอร์ท หรืออาจจะทำเป็นบ้านพักสำหรับผู้สูงอายุ และยังเหมาะสำหรับทำธุรกิจประเภทร้านอาหาร ร้านกาแฟ เพราะตั้งอยู่ในทำเลที่ดีค่ะ อยู่กลางชุมชน และเป็นเส้นทางถนนสัญจรที่เชื่อมต่อระหว่างอำเภอ ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของอำเภอแม่ริมหลายที่เลยค่ะ เช่น สวนดอกไม้ต่างๆ หาดทรายแก้ว และร้านอาหารชื่อดังก็ตั้งอยู่ในพื้นที่นี้หลายร้านเลยค่ะ และยังเดินทางสะดวกมากๆด้วยนะคะ อยู่ใกล้เทศบาลเหมืองแก้วประมาณ 1 กิโลเมตร ใกล้โรงพยาบาลสันทราย 4 กิโลเมตร วัดพระนอนขอนตาล 4 กิโลเมตร ใกล้มหาวิทยาลัยแม่โจ้ 5 กิโลเมตร ตลาดป่าข่อยใต้อำเภอเมือง 5 กิโลเมตร กาดฝรั่งและแมคโครแม่ริม 6 กิโลเมตร และเข้าตัวเมืองไปแยกข่วงสิงห์ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์แค่ 13 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ที่ดินเป็นแปลงมุมติดถนนกว้างๆ ซึ่งเป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างอำเภอเมือง อำเภอแม่ริม และอำเภอสันทรายค่ะ ด้านข้างก็จะติดถนนสัญจร ซึ่งเป็นถนนทางเข้าหมู่บ้าน มีขนาดกว้างๆ รถสวนกันได้สบายค่ะ ล้อมรั้วปูนอย่างดีไว้โดยรอบ ที่นี่ไม่มีประวัติน้ำท่วมค่ะ ทำเลดีและราคาดีแบบนี้หายากแล้วนะคะ ราคานี้ถูกกว่าที่นาอีกค่ะ แต่เจ้าของตัดใจขายเพราะว่าไม่มีเวลาดูแล ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินแต่อย่างใด ดังนั้นจึงขอรับนัดเฉพาะลูกค้าที่มองเห็นคุณค่าและมูลค่าที่เหมาะสมแล้ว ไม่ต่อรองแล้วค่ะ